ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็ ต้องขออภัยที่ให้รอดโดดรอนานนิดนึง
เออนิดหน่อยนิดหน่อย2
โอ้
ชั่วโมงกว่ากว่า
โอ
เออ้ ไม่มาก
คิวเง่าคิวเง่า
ชิวเจ้า
ครับผมอืม
ลูกค้ามา
ตำป้าตำมั่ว
อ่า คนดังคนดัง
งาน
ตำไทย
พี่น้องธรรมดา
ลูกค้ามาซื้อตำบักหุ่งไก่ย่าง
อืม
อืม
เอา
ครับ
เฝ้าท้ายเฝ้าแล้วเด้อจังหน่อยมาอีกเด้อ
เออเออ
เออ
บัดเนี่ย
โอ้ยจะไปตำอีกแล้ว
อืม
ครับผม
เดี๋ยวเพราะเขาได้เก็บจานอยู่เนี่ย
เอาเป็นจังไดก็ อันงวดที่แล้วฝันจังไดก็คือว่าเลขร้อยมาแดงจึงคึง
เออ อืม
โอ้ อัน43นั่น
ครับผม
อ่า
แดงจึงครึ่งเอาก็ยังว่าฝัน เห็นเลขมันลอยมาบอกแล้วว่ามันบ่พลาดถ้ามัน
อ๋อ
เลขแดงๆลอยมานั่น
อื
เออ
ม
มันบ่มีพลาดแบบนี้
5
อืม
อืม
มี4มี
อืม
5มี3เนาะ
อ่า
ครับผม
มี4 1 5 4 3
อืม
อ่า
4 3 4 5
อ่า
อืม
แม่นบ่
แม่นครับผม
งวดก่อนแดงยิงครึ่งมา
อืม บัดนี้ต้องงวดเฮาเด้บัดนี้พอ
ครับ
ต้องงวดเฮาฝันจังไดก็
ตองวด
เออ
ฝันตองวดนี่มันได้453
เออ
453
แม่นได้ 453
อืม อืมฝันจังไดก็ได้453มา
ครับ โอ้ฝันว่า มีผู้ชาย3คน
อืม
อืม
ไล่จับผู้หญิง
อืม
ไล่จับผู้หญิง
อ๋อ
ว่ามาแบบ 00นั่นล่ะ
จับผู้หญิงผู้หนึ่ง
เออ
มาแบบ00
อืมหมายว่าจักศูนย์มาได้ไส
จะศูนย์มาใช่
อืม
ไล่ทอไล่
อืม
อันนั้นล่ะไล่จับผู้หญิงคนนั้นล่ะ
ไล่ ไล่จับผู้หญิงอืม
ผู้ชายสามคน
งานผู้ชาย3คน
ไล่ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับ
ศูนย์ให้การมาเรื่องเทื่องเทือด
แม่น
โอ้
อันล่ะ
แล้วก็ศูนย์นี่ยังกับศูนย์ครับศูนย์เนี่ย
อันนี้คือ ฝันตองวดได้อพี่น้องเด้อฝันตองวดงวดอ่ะ
ครับผมก็เลยตีเป็น
อ่า
453
อ่า
อืมครับ
453
อ่า
ยังยืนยัน
โอ
ยังยืนยัน
โอ
้
ยืนยันตัว้เดิมอยู่
ครับผม
ยืนยันตัวเดิมอยู่
โอ้
แต่ อาจจะมี เลขเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง
หืมเป็นจังได
อืม
ฝากเลขกันไว้จักตัวนึง
โอ้ฝันมาจากไหนพอค่อยว่าฝากด้วยกัน
โอ้
การเป็นผู้บริหาร
โอ
ฮะ
้
บริษัทเก่าที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯพุ่นอยู่นำเพิ่น10
ที่
ปีเลย
อืม
บ่รู้บ่เคย อันนี้โดนแล้ว
เขาแก้เก้า
เออ
โอ้
ว่าสันเถาะ
อืม
เพิ่นเป็นประธานบริษัท
อืม
โอ้
เพิ่นมา เอิ้นสมเพชร
อืม
อืม
ไปช่วยพี่หน่อยหาพี่หน่อย
อ่า
ก็ยังไปหาเรา ก็ยกมือขึ้นมา
อ่า ฮะ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นมา
ยกจากไหนพอ
ยกมือขึ้นมาหาผมสิล่ะ
เดมือมาใส่
แม่นเด้มือขึ้นมาใส่
อืม
ให้
อืม
มี น้ำงามติดงามมือเรานะ
หึ
ได้ไป อันนี้ให้เราอยู่ได้เอามือไปได้เอาสำลียังไปเช็ดมือให้เราอยู่
โอ้มีอย่างอยู่ในหันบ่ ในงามมือเรา
มีพวกเลือดคือหยังล่ะ
โอ้
ที่
ก็เลยไปนั่นเราแต่ว่าที่นี่เพราะว่าน้ำท่วมบริษัท
อืม โอ้
อ่า
นี่ล่ะ แล้วก็ที่นี่ <coughs> แต่ว่าก่อนขึ้นนี่ที่ฝันว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งมา
เออ
คนสูงอายุมา เขาบอก หลังจากที่ปล่อย YouTube
ครับ
453ไปเนี่ย
เออ
453
น่ะ
หลังจากที่ปล่อย453ไปเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่ายินดีด้วยเด้อ
หืม
หืม
ยินดีน้ำเด้อ
โอ้
ดีใจน้ำเด้อนะ
เออ
เออ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงได้มา
อ๋อ
นี่
เขาจะมายินดีเรื่องอย่างบัดนี้
จักยินดีน้ำหยัง
อืม
ฮู้แต่ว่ายินดีน้ำเด้อว่าจังซี่
เออ
ก็แต่ว่ามื้อคืนนี่เนาะ
อืม
มื้อคืนนี่ฝัน เห็นประธาน
คืนฝัน อืม
บริษัทนั่นล่ะ
อืมอืม
อืม
เพิ่นก็มีอายุแหน่จักหน่อยอยู่เดะ
อืม
อืม
ประมาณสิบ่มีเก่าอีกบ่
เพิ่นผู้เฒ่าติ
เก่ามาบ่ ก็บ่เฒ่า ก็บ่ถึงว่าเฒ่าแต่ว่าเกษียณแล้วล่ะ
โอ้อืม
ก็ถือว่าเป็น
เป็นผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุได้
ครับผมอืม
เป็นไปได้บ่มีเก่าบ่
จักแล้วล่ะ
เดมือมาหาจังซี่นะว่ามันเก่าหาจำบ่
อืม
ตัวเก่า
953บ่
เคยฝันเห็นเพิ่น
3
953มันก็ตัวเก่าตัวเด้อ
บ่
เออ
มันออก395
ห่วยก็สามตัวแล้วตัวเก่า
อืม
จักแล้วล่ะ
เออ
เอาบ่
เออ
แม่นแล้ว
ตัวเก่าแหละ
เนาะ
เข้าหาสามตัวเดียวเก่าแล้ว
อืม
โอ
เอาวันที่เรียกตัวเก่าติสนะ
้ จัก
เจ้านายก็เก่าเด้
เออเจ้านายผู้เก่า
แต่ว่าตามที่ผมเคยฝันเห็นเรานี่
อืม
อืม
เลขมันสิออก สูงเด้
ออกสูงบ่
คันฝันเห็นผู้นี่
แม่นฝันเห็นพูด
เคยฝันเห็นเพิ่นพร้อม
แม่น
โอ
เลขมัน้สิออก
พ่อเพชรเคยฝันเกี่ยวเพิ่น
สูงเด้ แต่ลองกันไว้
กันตัวได้แล้วพอ
นะ
ฝันตัวเก่าเด้
เนี่ยเอากลับบ่395บ่
แม่น
ไม่ตอนนั้นมันตัวเดิม
ตัวเดิม395เออตัวเดิม395
935สำหรับเพิ่นว่า
เออ
เพราะว่าเพิ่นปล่อยไปแล้วว่า53อยู่แนวทางของเพิ่น
เก้า
โอ้ 935
เก้า แม่น
935
ตัวกัน ที่ออกไปเมื่อกี้นี่ออก
แม่น นั่น
395
มันยื่นมือมาจั่งซี้เด้
อ่า
อืม
ทีแรกก็มีหายแล้วมือนี่
เออ
แม่น ยื่นมือมาจั่งซี้เด้
เลือดติดมือตีอยู่นี่
แม่น
จะได้ไปเซ็ตน้ำมือเพิ่น โอ้
นั่นล่ะ
นั่น
อืม บอกง่ายๆว่าเฮาฟันธงนี่453บ่
แม่น
ตัวเฮาสิวงไว้ตัวเน้น
ครับ แม่น
สอง
ส่วนตัว
สอง
พ่อเพชรมัก453
453
สองตัวบัดนี้
สองตัวมันก็ สองตัวมันก็มี53
อืม
อืม
50
อืม
เผลอๆเป็น มีเก้านำจักสิไว้หม้องใดนั่นเก้า
อืม
ไม่มองเลย
เอามันไว้นี่ละเนาะ
ไว้ทั้ง
935 เพิ่นตัดเอาผู้ใดมักมีเก่า
935นี่ละ แต่ว่า
ตัดเอา
มื้อนี้เฮามาฟันธงมาเน้นเนาะ
อันตัวแดงๆเป็นจังได
ตัวแดง
มีบ่ให้เห็นบ่งวดนี่ตัวแดงๆลอยมา
กะเลขมันลอยมากก็เห็น53นี่ล่ะ
โอ้
โอ้ที่ว่าแดงครึ่งนี่
เออนี่พี่น้อง
ที่มันลอยมากก็เห็น53แล้วงวดนี้
คือตองวดคือหาสามได้พี่น้องเด้อตัวแดงๆผู้ใดมักตัวแดงๆ
แม่น
เออ อันที่ว่า453บ่เป็นเพิ่นมาว่ามันบ่มี4
จัก แต่ว่าซีนี่ผมเอามาจากผู้หญิง
ผู้หญิงคนหนึ่ง
คนหนึ่งเด้
อ่า
เออ
แต่ที่แน่ๆคือเลข2ตัว
อืม
แม่นบ่
เออ
อ่า
43
53นะ
อืม
อ่า
ที่มันลอยมา
เออเออที่ร้อยมานี่แดง
น้องดีใจน้ำเด้อ
อืม
เพิ่นมาว่าบ่ หึ
บ่ว่าไอ้ผู้ที่ เพิ่นสูงอายุแล้วเป็นผู้หญิง
ที่บ่แม่นน้อง
บ่ ผู้หญิงสูงอายุ
โอ
บอก
้
ดีใจน้ำเด้อ
เออเพิ่นมาว่าดีใจน้ำเด้อ
ดีใจจักดีใจอิหยังนำ
เฮือนสิเรียกเข้าแล้ว
เออย่านแม่นอยู่เด้อ
เออ
แต่เป็นผู้หญิงเด้
ดีใจน้ำ
ผู้หญิงสูงอายุ
แม่น
ก็คือว่าผู้เฒ่านั่นละไป
โทรไปหาเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่บ่ติดซื่อๆ
เฮ้อ เอ้า
เอาแสดงว่าหูจักอยู่ตัวนี้
ว่าสิ รู้จัก
โอ
เราอยู่
้
หูจักกันอยู่
ญาติพี่น้องทางบ้านพุ่นล่ะ
โอ้ฟันไปเกี่ยวเรา
แม่น
เออหันเจียวแล้ว เรามายินดีนำ
โอ้หาบ่
แม่น
อืม
โอ
แล้วก็
้
สูงอายุแล้วเนาะ
อืมก็ถือว่าเป็นผู้เฒ่าได้
ถือว่าเป็นผู้เฒ่าได้
ครับ
เพราะกินเงินผู้เฒ่าแล้ว
โอ
อ้ืม
แม่นบ่
ยินบ่ล่ะได้ยินบ่ล่ะบ่ยินบ่
ผ่านเกณฑ์
เออได้ยินอยู่
ผมเลยว่ามันต้องมีเก่านำมันนะ
โอ้
แม่นบ่
เออที่ไปที่มา
ขึ้นก็มีเก่านี่ก็มีเก่ามันก็สิเป็น953ของ935ก็ว่าไปตัว
เออเออ โอ้
โอ
เอา
ประมาณนี้ล่ะ
้
สิบ่วงกลมไว้ให้อีกที่935 นี่ซั่นน่ะ
ก็เลยทิมบ่ได้
เออ
ก็เลยทิมบ่ได้
เออก็ได้ทิมบ่ได้
ก็คือ35นี่ย่างไว้แล้วล่ะพี่น้อง
แม่น
อ่า
ย่าง35
หลักร้อยนี่สิเอาเก้าหรือสิเอาสี่
ย่าง 53
เออ
ย่าง53ไว้แล้ว
เออ
อ่า
เอา
เอาให้ทั้งสองกันนะ
ลอ
ทั้งตัวเก่านี่ล่ะ
งเสี่ยงเบิ่ง
อ่า
นะ เผื่อมีโชค
เขาเจ้าสิซื้อนำบ่เนาะตัวเก่าอีกเนาะ
อันนี้มันงวดที่
ฮะ
4ได้เห็นบ่
ครับผม
แม่น
งวดที่4แล้วเด้เนี่ย
อืม
อ่า
ตั้งแต่
งวดแรก61
เออ
อ่า
งวดที่2
063
306 ที่ให้
เออ 3
อ่าอ่า
ไปนะที่มันออก3ตัวโต๊ดนั่น
อ่า
งวดที่สี่
งวดที่4ก็มันไอ้
43
สี่
งวดที่
งวดที่สาม
สี่
3ก็
43
สี่สาม
43นั่นไหม
อืม
อืม
ครับ
อันนี้งวดที่สี่บัดนี้
แมน
สำหรับปีนี้
ครับ
โอ
อ่า
้
53
53
ยังบ่ทันได้หลุดจักเที่ยเด้อพี่น้อง
ยังบ่รู้จักเทียสำหรับปีนี้เนาะครับเนาะ
อืม
ครับ
อืม อืม ตัวเน้นๆคือพ่อเพชรนี่คือ53 453 935คือตัวกลับไปซื้อ
โอ้ อืม
ครับ
อืม
เอา
ยืนยันตัวเดิมมาละมา
ยืนยันตัวเดิมเอาครับผม ถือให้แน่บาทนี่
เอาใครที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างได้พี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
ฝันแล้ว
เสียงดวงดู
ยืน
เน้นให้มื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
แต่ว่าก็สิมีอีกอยู่สุดท้าย
อืม
ข้ามือสุดท้ายแท้ๆ
โอ้
ข้าฝัน
ตำบักหุ่งพร้อมอีก
ตามห้องความอีก
โอ้ ยังของเพิ่นญาติพี่น้องรอติดตามบ่
เออ รอติดตาม
เออรอติดตามใน
มันสิเข้มข้นคือตำบักหุ่งนี่บ่
ขึ้นต่อไป
ไม่คือกันนี่แล้วโอ้แห้งกินแห้งแซ่บไปเรื่อยแล้วเนาะ
โอ้ยหนอ
เออห่วย
เอาอันนี้บอกความฝันให้ FC เพิ่นฟังหาเพียเพิ่นมีดวงหาเพิ่นมีโชค
โอ้โหที่ โอ้ เราว่ามันกินตำบักหุ่ง
ครับ เอาแท่งเบิ่ง
เออ
ผู้เพิ่นเคยติดตามผู้เพิ่น
พิจารณาดู
ครับผม
เคยโชคนำเพิ่
อืม
นอาจจะโชคอีกก็ได้
อ
อืม
เนาะ
ืม
เพราะว่ายังสงสัยคนิ่งสงสัยอยู่คือ935
ครับ
มันเป็นตัวเก่าเบิดทั้ง3ตัว
อืม
ก็เลยว่า เอากันไว้
ไป
คาผู้มักตัวเก่า
อืม
อืม
ก็หมุนเอาอยู่หันละมันออก3 5 9 9 5 3 ได้3
เอา
9 5ได้มันสิออก
พี่น้อง
9 3 5ได้คือเขา
เต็มจอเลยบาท
ครับ
ครับผม
เต็มจอ
นี่พี่น้อง
นี่นะเอา
เต็มจอครับผม
ให้เฮงเฮงรวยรวยนะแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
เฮงๆรวยๆ
ครับ
วันที่1 มีนาคม 2567พ่อเพชรไก่ย่าง
อ่า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ดีครับ
ครับผ
สวัสดีคร
ม
โชคมันๆทุกคน
ับผม
อ่า
ครับผม
ขอบคุณแนวทางจากพ่อเพชรเนาะ
ตามนั้นครับผม